สวัสดีนะครับ น้องๆชาว Innovation ที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการปิดการขายนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของขบวนการขายนะครับ การปิดการขาย ทำไม ถึงจะต้องปิดการขายล่ะครับ ปัญหาที่สำคัญปัญหาหนึ่งของการเสนอขายประกันชีวิต ของตัวแทนก็คือ ไม่สามารถปิดหรือสรุปการขายได้ เนื่องจากขาดความรู้ความชำนาญและการฝึกปฏิบัติอย่างถูกต้อง ไม่ใช่ไปเสนอขายตั้งแต่ต้นแล้วไม่ทำการปิดการขาย และ นี่เป็นเหตุผลที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ให้เกิดความสามารถและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการปิดการขายนะครับ การปิดการขายเนี่ยมีสัญญาณเตือนให้ปิดการขายนะครับ อย่างเช่น ถ้าอย่างผมเนี่ย ต้องตรวจสุขภาพไหมครับ เราคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าอย่างผมเนี่ยต้องตรวจสุขภาพไหมครับนี่คือสัญญาณ หรือ ต้องส่งเป็นรายปีหรือรายเดือนนี่คือสัญญาณนะการปิดการขายนะครับ ผมยัง เอ่อให้รายละเอียดผมยังได้รับรายละเอียดยังไม่พอเลยนะครับ นะแล้วครบสัญญาได้เท่าไหร่ครับ แบบนี้ดีแน่ๆนะ นี่ครับสัญญาณปิดการขาย เมื่อนักขายฟังว่า สัญญาณปิดการขายแบบนี้เนี่ยก็ต้องปิดการขายนะครับ เพราะฉะนั้นการปิดการขายคืออะไร นะ การปิดการขายความหมายก็คือการที่ตัวแทนเนี่ยสรุปเนื้อหาสาระอย่างละเอียด ที่นำเสนอหรือพูดคุยกันมาตั้งแต่เริ่มแรก เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เช่น มีการตัดสินใจซื้อประกันชีวิต โดยที่ผู้มุ่งหวังและตัวแทนเกิดความพึงพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ว่า เพียงตัวแทนรับค่าในหน้าเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นการปิดหรือสรุปการขายที่ดีเนี่ย ควรหลีกเลี่ยงการขายแบบบังคับนะครับ หรือเหตุการณ์ที่ผู้มุ่งหวังเห็นว่า เป็นการบังคับ ตัวแทนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพื่อความพึงพอใจของผู้มุ่งหวังมากที่สุดครับ ฉะนั้น การปิดการขายเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่จะก่อให้เกิดผลสำเร็จของงาน ดังนั้นตัวแทนควรศึกษาวิธีการปิดการขายในลักษณะต่างๆนะครับนะหลายวิธีเข้าด้วยกันครับ เพื่ออะไรครับก็เพื่อให้เกิดความชำนาญซึ่งช่วยให้การปิดการขายของตัวแทน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ วิธีการปิดการขายนะครับ เราสรุปนะครับ มาดูว่าวิธีการปิดการขาย มียังไงบ้าง อย่างเช่นข้อแรกครับ ปิดด้วยจุดตัดสินใจเล็กๆ ในประเด็นที่สองครับ ปิดด้วยการย่อจุดพูด หรือในข้อที่สาม การปิดทางเลือกให้แคบเข้านะครับ และในข้อที่สี่ครับ การปิดด้วยการบันทึกคือกรอกใบคำขอหรือว่า คีย์ อี แอป นะครับ ห้า การปิดด้วยการรบเร้าความรู้สึก และหกครับ การปิดด้วยการให้สิ่งพิเศษจูงใจหรือว่าโปรโมชั่น และข้อที่เจ็ดครับ การปิดด้วยการนัดตรวจสุขภาพ นะ และ ข้อที่แปดครับ การปิด ด้วยการใช้ สมัยก่อนใช้ใบเสร็จ เดี๋ยวนี้บางบริษัทไม่มีใบเสร็จแล้วนะครับ ใบเสร็จชั่วคราว ก็อาจจะใช้นะบัญชีนะครับ ส่งหมายเลขบัญชีของบริษัทให้ลูกค้าโอนเงิน นะครับ หรือข้อที่เก้าครับ ปิด การปิดด้วยการเล่าเรื่องจริงสะเทือนใจ หรือว่านิทานสะเทือนใจนะครับ และในข้อที่สิบนะครับ เราปิด ด้วยการใช้ คำถามนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูแต่ละเรื่องกันนะครับ อย่างเช่น นะเราปิดด้วยจุดตัดสินใจเล็กๆเนี่ยนะการปิดแบบนี้เนี่ย ใช้หลักการของการตัดสินใจเรื่องเล็กๆ การปิดด้วย จุดตัดสินใจเล็กๆครับ นะ การปิดแบบนี้เนี่ยใช้หลักการของการตัดสินใจเรื่องเล็กได้ง่ายกว่าการตัดสินใจเรื่องใหญ่ โดยหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องยากนะครับ ควรให้ผู้มุ่งหวังตัดสินใจเรื่องง่ายๆนะครับ อย่างเช่น คุณลูกค้าครับ ตอนนี้น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ครับ หรือในข้อที่สองครับ การปิดด้วยการย่อจุดพูดนะครับ การปิดด้วยวิธีนี้เนี่ยเป็นการย่อรายละเอียดที่เรานำเสนอมาตั้งแต่ต้นนะครับ โดยเลือกพูดในเรื่องที่ผู้มุ่งหวังมีความสนใจ เน้นเนื้อหาแบบย่อๆ การย่อแบบนี้เป็นการเตือนความจำ สิ่งที่สำคัญต่างๆ ที่ผู้มุ่งหวังสนใจอย่างเช่น คุณลูกค้าสามารถเลือก แผนเหมาจ่ายห้าล้านหรือว่าสิบล้านบาทครับ คุณลูกค้าคิดว่าสุขภาพแบบเหมาจ่ายห้าล้านหรือสิบล้านดีครับ เห็นไหมครับหรือในประเด็นที่สามนะครับการปิดทางเลือกให้แคบเข้านะครับ การปิดทางเลือกให้แคบลงเนี่ยอย่าให้มีทางเลือกมาก เพราะทำให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจได้ เกิดการลังเล ทางที่ดีเนี่ยควรมีทางเลือกให้ผู้มุ่งหวังไม่ต้อง มากนะครับอย่างเช่น การเสนอแบบประกันที่เหมาะสมกับผู้มุ่งหวังเนี่ย เพียงหนึ่งหรือสองแบบไม่ควรเกินนี้นะครับเรามีทางเลือกให้ลูกค้าไม่เกินนี้ นะครับ ในประเด็นที่สี่ การปิดด้วยการทึกทัก นะกรอกใบคำขอหรือว่าใช้ อี เอฟ ครับ การปิดด้วยการทึกทักคือการกรอกใบคำขอเมื่อเราเห็นว่าการขายดำเนินมาในขณะหนึ่งแล้วหรือมีสัญญาณการซื้อ ตัวแทนต้องสรุปทันทีด้วยการนำใบคำขอมากรอกรายละเอียดและสอบถามผู้มุ่งหวังว่า ต้องการยกผลประโยชน์ ให้ใครบ้างครับ ชื่ออะไรครับ ลูกชื่ออะไรหรือภรรยา ให้บริษัทส่งจดหมายไปที่ไหนครับ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ให้เซ็นชื่อให้เหมือนหนึ่งว่าผู้มุ่งหวังตกลงใจกับตัวแทนแล้วถ้าหากผู้มุ่งหวังมีการทักท้วงเราอาจย้อนการขายใหม่อีกครั้งและวกกลับไปใช้ใบคำขอและขอลายเซ็นอีกครั้งทำอย่างนี้ด้วยการปิดซ้ำบ่อยๆเป็นการหยั่งเชิงไปในตัวก็จะสำเร็จในที่สุดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราใช้ อี เอฟ ก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับขอบัตรประชาชนกรอก ข้อมูลใน อี เอฟ ก็เหมือนกับใบคำขอนะครับ และได้ปิดในข้อที่สี่ครับ ปิดโดยการทึกทัก นะนะ ปิดโดยการทึกทักกรอกใบคำขอหรือ อี เอฟ เมื่อเราเห็นว่าการขายดำเนินดำเนินการมาขนาดหนึ่งแล้วหรือมีสัญญาณการซื้อแล้วเนี่ย ตัวแทนต้องสรุปทันทีนะครับนะด้วยการนำใบคำขอมากรอกรายละเอียดเลย และสอบถามหรือว่า เปิด อี เอฟ Key เลยนะสอบถามผู้หวังต้องรับผลประโยชน์ยังไงอะไรยังไงสุขภาพเป็นยังไงแล้วก็ให้เซ็นชื่อนะครับไอ้นี้ก็ เป็นเป็นการปิด นะในข้อที่ห้านะครับ และในข้อที่หกครับ การปิดด้วยให้สิ่งพิเศษจูงใจครับ นะการปิดการขายด้วยการให้สิ่งพิเศษนี้เนี่ย ตัวแทนบางท่านเนี่ยใช้หลักการซื้อก็คือซื้อซื้อวันนี้นะเดี๋ยวจะมีตุ๊กตาให้หรือมีได้รับผ้าเช็ดตัวหนึ่งชุดหรืออะไรพวกนี้หรือนาฬิกาตั้งโต๊ะ สวยๆนะนะ หรือมีโปรโมชั่นนะบางคนก็อาจจะไปมีโปรโมชั่นแพ็กเกจต่างประเทศนะหรืออะไรพวกนี้แล้วแต่เป็นทองคำหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ เพราะฉะนั้นการปิดการขายบางครั้งผู้อย่างผู้มุ่งหวังยังไม่สนใจ การประกันชีวิตแต่สะดุดสะดุดตรงที่ของพิเศษนี่แหละครับ โปรโมชั่นนี่แหละครับ ทำให้รู้สึกจูงใจและเห็นความสำคัญของประกันชีวิตขึ้นมา สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับในประเด็นนี้นะ และในประเด็นสุดท้ายนะครับคือการปิดด้วยการนัดตรวจสุขภาพนะเป็นการปิดแบบตรวจสุขภาพในการท้าทายผู้หวังไปตรวจสุขภาพก่อนตัดสิน